พร้อม
อ่ะ
อ้าวปล่อยเลย
เฮ้ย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 
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ปล่อย โอ้โห
โอ้โห
วิงครับ
ครับผม
ผมยกให้ดูใต้ท้องนะครับ
ครับว่า
เป็นไงครับงานเราเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยดีทุกอย่าง
อ่าวันนี้วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยผม
อ่า นี่มาตั้งฉากเก้าสิบองศาเลยนะ
เก้าสิบองศาใครแล้วเรายกเราผู้ชมบอกโอ้ยทำไมยกได้แค่นั้นวันนี้เราจะให้ดูช่วงล่างเราเนี่ยรับน้ำหนักได้ขนาดไหน
ทุกส่วนเลย
ทุกส่วนเลยนี่ตั้งแต่ล้อนะครับยันเพลา
อ่า อ่า
เสื้อเพลานะครับมาชัดซี
อ่า อ่า
แหนบหกชั้นวันนี้คุณใช้ทอวันพันโลคุ้มทุกบาททุกสตางค์อย่างสโลแกนที่เราบอกไอเดียดีมีแล้วรวยเนี่ยรวยตรงไหนวันนี้คุณใช้รถไฟฟ้าหนึ่งไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันละ
ถูก
คุณใช้ไปสามปีห้าปีคุณเหมือนได้รถฟรีจริงๆนะเอาเงินค่าน้ำมันเนี่ยมาซื้อรถ
ซื้อรถได้เลย
ใช่ไหม
มันเกี่ยวอะไรกับไอ้ยกเนี่ยรวยอ่ะ
อ้าว ผมจะบอกว่ามันใช้งานได้นานประสิทธิภาพมันแข็งแรง
อ๋อแข็งแรง
อ่าทอวันพันแก่งไงทอวันพันโลทอวันพันแก่งด้วย
เฮ้ย แล้วระวังนะเนี่ยมันจะล้มหรือเปล่า
อ๋อไม่ล้มเดี๋ยวมันจะล้มลงมานี่ผมเตรียมพื้นที่ไว้แล้ว
อ๋อ เหรอ
นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยโชะให้เว้งวิ่งไปรับ ดีไหม
เอาหัวรับเลยใช่ไหม
อย่าเลยผมว่าให้พื้นมารับอะดีแล้วนะครับ
อ๋อ
อ้าวพร้อมยังครับ พร้อม
อ่ะ
อ้าวปล่อยเลย
เฮ้ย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 
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ปล่อย โอ้โห
โอ้โห
ทอวันพันแกง
เฮ้ย สบาย
ใช่ครับสบายจริงๆอือหือนี่นะฮะโช้คเราเป็นโช้คไฮดรอลิกแบบน้ำมันแท้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เกะไม่ไม่กลัวเลยนะเรื่องว่าโช้คจะพังโช้คจะใช้ไม่ได้เป็นเหล็กหล่อชิ้นเดียวโอ้โห ดูดิฮะ
เนี่ย
เล่นเหมือนเด็กเลยเนี่ย
<laughs>
เป็นไงครับสำหรับโช้คไฮดรอลิกเหล็กหล่อแบบชิ้นเดียวของเรา
อืม
สำหรับทอวันพันโลทอวันพันแกร่งพอแล้วมั้งเราขย่มเนี่ย
อ่ะพอละ
เออนะฮะ เป็นไงครับเฮเว้ง
สุดยอด
นะอย่าเชื่อเรา
อืม อย่าเชื่อเราต้องพิสูจน์กันเอง
อืมต้องพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับ
ครับ
ทดลองขับขี่ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ